ปฏิกิริยาของคนเราเวลาทราบข่าวร้ายนะครับ เวลาคนเราข่าวร้ายเข้ามาตั้งแต่แบบการสูญเสียของคนสำคัญก็ได้นะครับ เป็นโรคร้ายก็ได้นะครับ หรือว่าเลิกกับแฟนก็ได้นะครับ จะมีปฏิกิริยาของการสูญเสียทั้งหมด 5 ระยะ เป็นปฏิกิริยาที่ปกตินะครับ อย่างแรกเราเรียกว่า shock and denial ก็คือการระยะช็อกกับการปฏิเสธ เช่นสมมติเราตรวจเจอโรคร้ายโรคหนึ่งเราก็จะแบบสมมติเราเป็นมะเร็งเราก็จะแบบใช่เหรอนะครับ แล้วก็จะแบบพยายามเปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆนะเพื่อหาข้อมูลให้ชัดเจนว่าเออมันเป็นใช่จริงๆหรือเปล่า จนกว่าจะเจอหมอที่อธิบายสิ่งต่างๆได้ดีนะครับ อธิบายสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลได้ อธิบายแผนการรักษาได้ คุณก็จะหลุดระยะช็อกได้นะระยะที่2นะครับเป็นระยะโกรธ ระยะโกรธก็คือว่าบางทีสมมติเจอโรคร้ายก็จะโทษนะฮะโทษคนนู้นคนนี้โทษตัวเอง บางทีโทษผู้ให้การรักษาคือหมอหรือพยาบาลนะครับว่า ทำไมไม่ตรวจให้มันเร็วกว่านี้นะครับ พอโทษปั๊บนะครับ มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกกับทางทีมนะครับ แต่จริงๆแล้วคนไข้เนี่ย มันเต็มไปด้วยความรู้สึกกลัว ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกเหงา นะก็จริงควรจะต้องเห็นด้านในของคนไข้ที่เป็นอย่างนั้น นะครับนี่ก็ระยะโกรธนะครับ ระยะที่ 3 คือ bargain นะคือต่อรอง ต่อรองก็คือว่าสมมุติเราเป็นโรคร้ายนะครับ เราก็จะพยายามจะแบบสมมติโรคมันอาจจะไม่หายขาดเราก็พยายามจะบอกทีมรักษาว่ามันหายขาดได้ไหมนะครับ หรือบางทีไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ว่าแบบถ้าลูกลูกลูกน้อยหายนะ ลูกน้อยจะมาให้อะไรบางอย่างนะครับ เป็นระยะต่อรองคือ bargain นะครับระยะที่4นะครับคือเป็นระยะซึมเศร้าหรือ depress นะครับระยะนี้คนไข้จะเริ่มแบบโทษตัวเอง รู้สึกสิ้นหวัง เริ่มมองไม่เห็นอนาคตแล้วนะครับ บางทีมีความคิดไม่อยากอยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งระยะนี้นะครับเราก็ต้องประเมินคนไข้ว่ามีความเสี่ยงจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า แล้วก็ต้องให้การรักษานะครับระยะที่ 5 ระยะสุดท้ายจะเป็นการยอมรับนะครับ ถ้าแบบเป็นโรคร้ายก็อาจจะยอมรับว่าความตายมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปนะครับ หรือว่าถ้าเป็นเลิกกับแฟนนะครับก็ยอมรับว่าแฟนได้เดินจากเราไปแล้ว เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อ เราเรียกว่า acceptance คือระยะยอมรับนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับคนเราก็จะเปลี่ยนไปได้ 5 ระยะเลยนะครับ บางที่จุดหนึ่งจะยอมรับได้ บางที่จุดหนึ่งก็กลับไปโกรธ บางที่จุดหนึ่งก็กลับไปปฏิเสธ บางที่จุดหนึ่งไปต่อรองนะไปไปมาๆได้นะครับ ถึงจุดหนึ่งเราก็จะเริ่มยอมรับได้มากขึ้นว่ามีข่าวร้ายเกิดขึ้นกับเรานะครับ